กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาไขข้อข้องใจละกันแบบเรียบง่ายนะครับว่าทหารติดตามเนี่ยกับทหารที่โหลด แตกต่างกันแบบไหนนะครับแล้วก็พามาชมตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเรื่องของเรื่องนะครับก็มีอยู่ว่า ท่านยันวิรุธนะครับสอบถามนะครับว่าเฮ้ยทหารติดตามแต่ละทีมเนี่ยทำไมผมมีแค่ 2,200 นะครับแต่ว่าคนอื่นมี 2,300 ไม่ทราบว่าพอมีวิธีการเพิ่มทหารติดตามได้หรือเปล่านะครับ ก็ท่านเนนะครับก็มาตอบให้เลยนะครับว่าการเพิ่มทหารติดตามนะครับก็คือ 1 ศูนย์รถถังเครื่องบินจรวดแล้วก็ ประดับแมวดำนะครับเทพแห่งการพิพากษาแล้วก็เอเจนต์เชอรี่วิจัยเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็สุดท้ายคือลิงตัวตึงนั่นเองเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูกันวิธีการดูทหารติดตามง่ายนิดเดียวเพื่อนๆคือ เข้าไปที่ฮีโร่ของเพื่อน
เมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันเป็นที่รักของทุกคน
ๆนะครับแล้วก็กดในส่วนของตัวเครื่องหมายตกใจนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนทหารติดตามของเพื่อนๆเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ได้โบนัสจากไหนบ้างซึ่งผมก็มีการทดลองไปแล้วนะเพื่อนๆนี่ คือเทพแห่งการพิพากษาของผมเลเวล3ซึ่งมันจะบวกจำนวนทหารติดตามเนี่ย6แล้วฮีโร่ใน1ทัพของเพื่อนๆก็จะมี5ตัวด้วยกันนะครับดังนั้น6 5 30เขาก็จะบวกทหารติดตามต่อ1ทัพนะครับทั้งหมด30นายด้วยกัน แล้วมันจะมีผลอย่างไรอีกเพื่อนๆใน1นายเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นทหาร T10 ตรงนี้นะครับ1นายนะเพื่อนๆเขาก็จะมีพลังลบตามนี้เลยนะครับ 1,647 เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับการวิจัยหน่วยรบของเพื่อนๆอีกเช่นเดียวกัน โดยที่ ทหาร1นายเขาก็จะมี stat ตามนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราเพิ่มทั้งหมด30คนนะครับเราก็จะเอาพลังลบตรงเนี้ย HP Hero โจมตีต่างๆเนี่ยไปคูณ30ด้วยกันผมมีการทดลองแล้วนะครับ ดังนั้นนะเพื่อนๆ อย่างครั้งที่1นะครับที่ผมสู้นะครับ มาดูทัพทหารกันนะเพื่อนๆทัพทหารตอนเนี้ยผมใส่ของตกแต่งอยู่นะครับจำนวนทหารผม 2,305 ฝ่ายตรงข้าม 2,310 นะครับจริงๆมันต่างกันไม่เยอะนะครับเพื่อนๆเวลาที่เราต่อสู้เนี่ยเขาก็จะโชว์ว่าผมมีทหาร 2.3K ฝ่ายตรงข้ามมีทหาร 2.3K เช่นเดียวกัน นะครับต่อให้เพื่อนๆมีทหาร 2,390 นายเขาก็จะโชว์ 2.3K เหมือนกันนะครับสำหรับเวลาที่เพื่อนๆเข้าแมตช์ในการต่อสู้ นะครับแล้วอีกอันหนึ่งเพื่อนๆผมได้ทดลองเอาของตกแต่งออกนี่เพื่อนๆดังนั้นทหารติดตามของผมนะครับที่ตะกี้คำนวณนะเพื่อนๆก็จะลบไปอีก30นายด้วยกัน ดังนั้นทัพทหารของผมเวลาต่อสู้นะครับ จะเหลือ 2,275 นายตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ แล้วฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เป็น 2,300 ถ้วน ซึ่งเวลาต่อสู้ของผมนะครับจริงๆมันเกือบจะ 3,000 แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็จะโชว์เหมือนกันนะเพื่อนๆว่าทหารผมต่อสู้ด้วยจำนวน 2.2K ฝ่ายตรงข้ามต่อสู้ด้วยจำนวน 2.3K นะต่อให้นะครับจำนวนเนี่ยมันเป็น 2,300 ถ้วนๆแต่ว่าเวลาต่อสู้เนี่ยเขาจะโชว์เพียงแค่ทศนิยมเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคดังนั้นตรงนี้เคลียร์นะครับเกี่ยวกับการเพิ่ม จำนวนทหารผู้ติดตามนะครับหลักๆเลยเดี๋ยวผมขอมาชี้แนะก่อนว่าเพิ่มจากอะไรบ้าง นะครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับก็คือจำนวนเลเวลของฮีโร่เนี่ย
เมื่อตอนที่ฉันยังเด็ก
มีผลนะเพื่อนๆถ้าเกิดระหว่างเลเวล150กับเลเวล100หรือเลเวล1เนี่ยมีผลเกี่ยวกับ การเพิ่มทหารติดตามนะครับแล้วก็อีกอันนึงเพื่อนๆ คือ สายลับเชอรี่นั่นเองนะครับเขาก็จะบวกจำนวนทหารติดตามด้วยแล้วก็พวกของตกแต่งเทพแห่งการพิพากษา ตรงนี้นะครับเขาก็จะบวก ทหารติดตาม อีกอันนึงคือพวกเนี่ยต่างๆเพื่อนๆศูนย์รถถังศูนย์ปืนใหญ่ศูนย์เครื่องบินนะครับตรงเนี้ยครับเขาก็จะบวกทหารติดตามให้กับฮีโร่สายนั้นๆนะเพื่อนๆมันบวกเยอะมากนะครับเนี่ยจำนวนทหารฮีโร่ติดตามเนี่ยบวก100เลยนะครับถ้าเกิดศูนย์ปืนใหญ่ของเพื่อนเนี่ยเลเวล30 5ตัวคือ500เยอะนะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่เยอะนะครับอีกอันนึง คือเชี่ยวชาญอาวุธ ของเพื่อนๆนี่จำนวนติดตามฮีโร่ขีปนาวุธหรือฮีโร่อะไรก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับการเชี่ยวชาญ สายรบของเพื่อนๆนะเขาก็จะบวกให้นะครับถ้าเกิดอัพเต็มจะบวกถึง10เลย เยอะอยู่ไม่แย่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัวตึงนะครับก็คือคิงคองนั่นแหละแต่ของผมยังไม่มานั่นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับจำนวนทหารติดตามนะครับดังนั้นวิธีการคำนวณก็คือคำนวณจาก พลังรบของทหารของเพื่อนเนี่ยแหละเนี่ย ตรงนี้นะครับก็สามารถคิดกลับกันแล้วก็มาคำนวณได้ทหารติดตามเนี่ยผมว่ามีผลสูงนะครับกับ การแข่งขันหลังๆนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าดาวต่างๆของฮีโร่เนี่ยมันตันหมดแล้วนะครับมันก็จะวัดกันที่ทหารติดตามเนี่ยแหละสำคัญอยู่นะครับเพราะว่าทหารติดตามเนี่ยอย่าลืมนะ เวลาที่เพื่อนมีทหารติดตาม เขาก็จะมีขวัญกำลังใจทหารด้วย ถ้าขวัญกำลังใจทหารรวมๆกันเยอะกว่านะครับ ก็จะสามารถข่มศัตรูได้ โอเค อันนี้เราจบในเรื่องของทหารติดตามแล้วนะครับ อีกอันนึงที่ผมอยากจะชี้แนะนะครับ ก็คือนี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ คืออะไร นี่ทำไมผมถึงไม่อัพนะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์อย่างไร ต้องบอกก่อนว่ามันมีประโยชน์นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่าการโหลดทหารเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีโดยตรง แล้วการโหลดเนี่ยเพื่อนๆ นี่มันจะอยู่ตรงนี้อีกเช่นเดียวกัน เนี่ยครับโหลดทีมย่อยเขาบอกเลยนะครับว่าการโหลดเนี่ยมันคือเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยไปขุดนะครับ จะสามารถพกทรัพยากรได้เท่าไหร่ แล้วก็รวมไปถึงการปล้นด้วยแล้วมันมีประโยชน์อย่างไรล่ะ ในเรดาร์ครับเพื่อนๆ กองทัพอัมพันธ์สีเลือดนะครับ มันจะมีเด้งมาเกือบทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายงานการรบนะเพื่อนๆเนี่ย การโหลดทหารอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ทหารผมเนี่ยโหลดได้ 7.1M เวลาที่เพื่อนๆตีไอ้เจ้าตัวเนี่ยควรจะเอาทัพที่ 1 ไปตีนะครับ เพราะว่ามันจะแบกทรัพยากรกลับมาได้เต็มแม็กซิมัมที่ทหารเพื่อนๆโหลดเลย นี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีทหารติดตามเยอะ มันก็จะเพิ่มจาก 1.7 เป็น 1.2 1.3 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าเรดาร์ตรงเนี้ยมันก็มาบ่อยอยู่นะครับ อีกอันนึงสำหรับการโหลดนะครับ ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีอีกอันนึงก็คือเวลาที่เพื่อนๆไปปล้นนี่ ยิ่งโหลดได้เยอะๆ เพื่อนๆก็จะประหยัดสายฟ้านั่นเอง นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิคการปล้นนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะเพื่อนๆเนี่ย อย่างที่ผมไปปล้นมานะครับ ผมปล้นมา 7.1M โดยที่ผมปล้นแร่เหล็กมาได้ 400K นะครับ คือ 400,000 ส่วนทองนะครับ ผมปล้นถึง 6.3M แล้วก็ธัญพืชนะครับ ก็ 400K นะครับ ดังนั้น 7.1M เนี่ย ผมปล้นเป็นทองถึง 6M เลยนะครับ ก็คุ้มค่านะครับในการปล้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการโหลดนะครับ ถามว่ามีประโยชน์ไหม มี แต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับพลังรบแล้วก็การต่อสู้ แต่จะส่งผลในเรื่องของการแบกทรัพยากรในการขุดต่างๆ โอเค ดังนั้นก็เคลียร์นะครับสำหรับในเรื่องของฐานติดตามมีประโยชน์เยอะเลย แล้วก็เรื่องการโหลดก็มีประโยชน์ แต่ว่าไม่ได้ส่งผลโดยตรงในการวิจัยตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ย ส่วนของทหารนะครับ ผมก็จะเว้นในส่วนของการโหลดเอาไว้นะครับ ก็คือไม่ได้อัพมันนะครับ เพราะว่ามันใช้ทองถึง 56M อย่างเงี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร ผมก็ยอมเสียสายฟ้าเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องแลกกันนะครับว่าเพื่อนๆจะ มุ่งเน้นที่อะไร ผมก็เลยมองว่าผมมุ่งเน้น ถ้าให้เลือก2อย่างนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละ ก็ต้องเลือกในส่วนของทหารติดตามนั่นเอง
การระเบิดคือศิลปะ
แล้วผมขอมาเจาะลึกอีกนิดนึงเพื่อนๆสำหรับจำนวนทหารติดตามนะครับ ดูดีๆนะเพื่อนๆ หลักๆเลยที่มันเพิ่มแบบจัดๆเลยคือโบนัสเลเวล กับโบนัสการสร้าง โบนัสการสร้างนะครับ หลักๆเลยก็คือเกิดจากศูนย์รถถัง เครื่องบิน ขีปนาวุธ ตรงนั้นนะครับ มันจะบวกมาเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆอัพจนเต็ม แล้วก็โบนัสเลเวลนะครับ บวกถึง 350 ดังนั้นการอัพฮีโร่เพื่อนๆ การอัพฮีโร่เนี่ย แล้วก็ เลเวลสูงๆ มันมีผลมาก ตอนนี้ผมบ้าน 30 ผมสามารถตันฮีโร่ได้ที่เลเวล 150 หากบ้านผมเลเวล 31 ผมสามารถอัพฮีโร่เป็น 155 นะครับจำนวนทหารติดตามผมก็จะเพิ่มมากขึ้นอีก การอัพบ้านให้ไปไวก็สำคัญนะเพื่อนๆในตอนแรกนะครับ คือมันส่งผลถึงกันหมด โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะ ไขข้อข้องใจให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็รับรู้ถึงประโยชน์ของมันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า 8 ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ 30% นะเพื่อนๆ